สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนิงพามาเที่ยวที่บ้านบางเขนนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดคัดกรองนะคะ วัดอุณหภูมิแล้วก็เช็คอินสถานที่ค่ะ
เพลงว่ะ
เข้าไปปุ๊บจะมีมุมให้ถ่ายรูปเลย ก็ขอถ่ายรูปสักหน่อย นี่จะเป็นจุดไฮไลท์เลยนะคะ ทุกคนจะต้องมาเช็คอินถ่ายรูปตรงนี้
ถ่ายตอนคนเดินออกมาเนี่ย
ต้องเดินออกไปดู
คนกับหุ่นนี่แยกกันไม่ออกเลยนะคะ ความอวบ อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์โคคาโคล่านะคะ จะมีของสะสม เต็มไปหมด ที่เกี่ยวกับโคคาโคล่าค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าที่ติดตู้เย็นใช่ปะ ค่ะที่นะ
ใครที่เป็นสาวกของ เครื่องดื่มยี่ห้อนี้น่าจะชอบนะคะ เพราะว่าหลายๆชิ้นนี่คือ ค่อนข้างที่จะหายาก แต่ละชิ้นน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่เป็นพวงกุญแจแบบต่างๆ เป็นรูปโค้กเป็นรูป อักษร อันนี้จะเป็นที่เปิดฝาขวด ก็น่ารักดีเนาะ
ที่เปิดขวดน่ารักมากเลยค่ะ
เก่าเลยอะ
ให้เราดูอันนี้เข็มกลัด
อืมอันไหนคืออะไร
อันเนี้ยคือเข็มกลัด เข็มกลัด ต่างๆ
พิมพ์
น่ารักจังเลย ที่เขาผลิตมาจริงๆใช่ไหม
ใช่แต่ละประเทศอะ
เราไม่แน่ใจ
ดูไป รถโค้ก ให้เจ้าหน้าที่ ป้ายเหรอป้ายโฆษณา ป้ายติดตามร้านอะ
นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดในการถ่ายรูปนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับหนิงในช่องกระหนุ่งกระหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้หนิงพามาเที่ยวที่บ้านบางเขนนะคะ อยู่ตรงข้ามกับกองบินราบ 11 ตรง อยู่ตรงข้ามกับกรมทหารราบ
ที่ 11
11 นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ นี่จะเป็นภายในร้านมี สิ่งของที่เกี่ยวกับโคคาโคล่า อันนี้ก็สวยนะ อันนี้จะเป็นคอลเลคชันแก้ว แก้วใส่ โค้ก แล้วขวด อันนี้น่าจะเป็นตู้ที่ใช้หยอดเหรียญใช่ไหม
ใช่
หยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็ รับโค้กตรงนี้ ใช่ไหมอะ
มีอะไรมั่ง
ไม่รู้ว่าอันนี้น่าจะเอาไว้สำหรับหยิบโค้กหรือเปล่า
ดวงเออใช่ใช่
หยอดเหรียญตรงนี้แล้วก็ รับขวดตรงนี้ ก็เหมือนกัน
เหมือนกันถ่ายคู่ อืมต่อ
ต่อใช่ไหม
ที่เป็นของที่เกี่ยวกับโคคาโคล่า
ใช่ใช่ค่ะ ทั้งหมดเลย น่ารักดีเนาะ พูดคำว่าน่ารักเยอะมาก อันนี้ก็สวย ที่นี่เป็นขวาโค้กขวาจีบ น่าถ่าย
อันนี้ก็แก้ว ไปหนูไปถ่ายเขาไปถ่าย
ในพิพิธภัณฑ์ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ ไม่นิดละค่ะ ร้อนเยอะเลย เพราะว่าเขาไม่มีพัดลมระบายอากาศ แล้วก็ไม่มีแอร์ด้วย
อันนี้จะเป็นคอลเลกชันแก้วแล้วก็ถ้วยจานนะจ๊ะ
บอกเลยว่ามีทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับโค้กจริงๆนะคะที่พิพิธภัณฑ์นี้ ของหลายอย่าง หายากแล้วก็เป็นของเก่า บางชิ้นก็จะเป็นของใหม่ที่เอามาผสมกันนะคะ
มีข้างใน
นะ
ตอนนี้หมดแรงแล้วอะ
พูดหน่อย เป็นไงบ้างวันนี้
<laughs> ไปถ่ายรูปข้างในก็สวยดีนะคะ แต่ตอนนี้ พักกองก่อนหาอะไรกินก่อน
ไป
อากาศร้อนมากเลยค่ะ บ้านต้นไม้ตรงนี้เขาปิดไม่ให้เดินขึ้นไปข้างบน
จะเป็นบ้านต้นไม้
ขึ้นทางไหนเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
อ๋อต้องขึ้นตรงบันไดอ๋อ
ขึ้นไปไหมล่ะ
นึกว่าเป็นบันไดลิง
ขึ้นไปไหม
เขาไม่น่าจะให้ขึ้นนะกันโซ่ ไป ไปไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า เพื่อนกดปุ่ม ไม่มีอะตอนนั้นโดดสุดละ ไม่มืดหรอกมอง
เอาอะไรดี
ทุเรียนแอปเปิลโซดา
สตรอเบอรี่สมูทตี้ เอาข้าวอะไร
ภายในร้านจะตกแต่งด้วย ของโบราณนะคะ เช่น ที่เล่น เครื่องเล่นสล็อต จักรยาน มอเตอร์ไซค์
ไปเดินถือปะ จะสั่นไม่รู้
ตรงนี้น่าจะเป็นพวกหัวจ่ายน้ำมันนะคะ
นี่คืออะไรปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันมอเตอร์ออยล์
หัวจ่ายน้ำมันแบบต่างๆ
ยุคแบบโบราณมากเลยอะ
อืมไฟอะ
อันนี้น่าจะเก่ามาก เพราะว่าดูสนิมขึ้นหมดแล้ว
สามน็อต
ส่วนอันนี้ก็เป็น หัวจ่ายน้ำมันเหมือนกัน
ใช่ ไม่ไม่ทันแล้ววะ
อันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์
หนึ่งสอง
โบราณ ที่สามารถนั่งคู่กันได้ อาหารก็ไม่มีอะไรค่ะ กะเพราหมูไข่ดาวแล้วก็ สุกี้ทะเลแห้ง ต่อด้วยขนมนะคะ
อืม อืม นี่ไง
เดี๋ยวค่อยเข้าไปตรงนี้ไปดูตรงนี้ก่อนไหมลงห้องเรียน
โรงเรียนสำสนุ่นลำสนุ่น
ป้าย โรงเรียนลำสนุ่น อ่านว่าลำสนุ่น
ไม่รู้
อันนี้จะเป็นร้านขายยาโบราณค่ะ
คือยาของ
ก็จะมี ยาทันใจบางอย่างยาชง
มาดูค่ะ ยา
พวกนี้แอด
สมัยก่อน
ไม่ทันนะคะ เก่าไป
ทันบ้างไหมทันกันบ้างไหม
ยาไทย ยาพวก
หายากแล้วค่ะ
ไม่ทัน ทันใจนี่ทัน
ทำใจทำใจ
ทันใจ อันเนี้ยทัน
นี่จะเป็นขวดยาต่างๆ มีแฮกโบตัน
นอกนั้นไม่ทัน อันนี้ก็ทันนะ แฮกเนี่ย แฮกกับฮอน สมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะ เราเคยเห็นกระปุกแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็น เครื่องบดยา
ไหน
ต้องออกแรง น่าจะเอายาเข้ามาแล้วก็หัก
เดี๋ยวทำท่า
ข้างใน ก็จะเป็น น่าจะเป็นพวกยาจีนมั้ง ที่ดึงออกมาแล้วก็
ที่เก็บยานะ
ที่เก็บยา
เทนโซพาร์ท
อันนี้ก็ทันนะจ๊ะ ผมบอกอายุมากเลย
ยังมีอยู่
นี่เป็นพวก กล่องพลาสเตอร์ ยามองดิ ตาถ้วยทอง
ที่เพิ่งนึกว่า
เหมือนจะจำลองบางอย่างอ่ะก็น่าจะเป็นของจริงเนาะ ที่เคยใช้งานมาแล้วอ่ะ
อืมใช่ นี่ยาผงอะไรไปต้มน้ำ
นี่เป็นตาช่างใส่พวกสมุนไพรต่าง
นี่น่าจะไปต้มเหรอ
ๆใช่ค่ะไปต้ม สมัยก่อน
เอาเขาล็อกไว้
นี่ไฮไลท์ของคนจีนเขาชอบกินน้ำชา
ไปห้องเรียนดีกว่า
อันนี้ตาช่าง
ไปไหนต่อไปห้องเรียนต่อ ตอนนี้วะ
อันนี้จะเป็นห้องที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเป็นจำลองแบบเหมือนโรงเรียนนะคะ
ตอนหันกล้องมาหนิงก็พูดนะนี่คืออะไรโรงเรียน
นี่คือห้องเรียนนะคะ จำลองบรรยากาศได้เหมือนแบบ ห้องเรียนตามต่างจังหวัดมาก
อันนี้กระดานบอร์ดนี่ คนมาเรียนไม่ขาดเรียน ชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่พี่
ก็ดู ดูน่ารัก
กระดานดำนี่คือกระดานดำจริงจังมาก
กระดาน
มีชอล์กมี เศษอะไรต่างๆเหมือน
เหมือนบ้าน
โต๊ะครูนี่เหมือนจะพัง
ของจริงที่เคยใช้งานมาแล้ว นี่โต๊ะคุณครูนะคะ ขอนั่งนิดนึง ร้านนี้เป็นร้านขายของชำ ชื่อร้านไทยเจริญทรัพย์ ภายในร้านนี้มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่จะเป็นหมวดลูกอมต่างๆ
สลัดไซเดอร์เคยกินอ่ะนี่
สลัดไซเดอร์ไม่เคยอ่ะ
ฮอน มีทุกรส
นี่เปาบุญจิ้นนี่เปาบุญจิ้นได้
เปาเนี่ยมีนะเมื่อก่อน
อันนี้เป็นหมวดหมู่ผงซักฟอกนะคะ
แฟบจะมี สมัยเราเป็นเด็กอ่ะมี
เปาใครทันบ้างไหม
ดากี้เนี่ย
นี่ตัวตุ๊กตน
มีเหรอ
ตรงนี้จะเป็นหมวดหมู่แป้งต่างๆ
มีอะไรบ้างอันนี้
อันนี้ก็จะเป็น จานสังกะสีอ่ะ ปิ่นโตสังกะสี อันนี้ตอนนี้ยังมีขายอยู่นะ พวก ถาดสังกะสีอย่างเงี้ย
นี่ตุ๊กตาเอาไปเลี้ยงไหมเอาไปเล่นไหม
ไม่เอาค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะเล่นนะตอนนี้
แอนนาเบล
นี่คืออะไร ตานกคู่ ไฟฉายเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบนี้จริงๆนะ
ใช่ ไปเนี่ยอ่านไปฉายตากบไปฉายตากบอะไรนะเป็นตักแต่ นี่ไงทางสายตากบเองที่มีโฆษณานี่ ไฟฉายตากบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ
ติดน้ำร้อน
เหรอ อันนี้คือกระติกใส่น้ำแข็งใช่ไหม
ใช่
คืออะไรมันเป็น ทำจากอะไร พี่น้ำมันทำมาจากอะไร
พลาสติกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระติก ดูแป้งดิ อันเนี้ยยี่ห้ออะไรอะหอมมากเลยตอนเป็นเด็กชอบมากเลย
ฮอลลี่อะไรฮอลลี่อะไรอย่าง
อันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ย หอมมากไม่ขายแล้วไม่มีแล้ว
นี่แป้งสายฝน
เภสัชนี่
แป้งบางยี่ห้อแอดก็ไม่รู้จักนะคะ
แป้งเด็กน่ารักเภสัช เป็นแป้ง
บางยี่ห้อก
เป็นฟอง
็
แป้งเยอะมากเลย
เก่าไปเกิดไม่ทัน
แป้งทั้งนั้นเลย
นี่คืออะไรแป้งหมดเลย10
แป้ง
บาทเอง มีติดไว้10 บาท
เมื่อก่อนนะแพงนะนี่5 บาท
โกริน แป้งเด็กโกรินคืออะไรอ่ะ ไม่ทานอ่ะ
นี่ไมโลโอวัลติน
นี่ อันนี้นะถ้าใช้หมดแล้วนะ
เยติเหรอ
มันคล้ายๆเยติสมัยนี้นะคะก็คือว่าเอามาใส่น้ำนะคะแล้วก็เอาไว้ใส่ในตู้เย็นน่ะมันเย็นอย่างนี้เลยไม่ต้องพึ่งน้ำแข็งนะคะเนี่ย ฉันเคยกินตอนเด็ก ใส่ผ้าอนามัยโบราณ นี่กดเต็ก เก๋ปะล่ะ นี่เป็นผ้าอนามัยรุ่นสมัยแม่เราเป็นสาวๆเลยใส่กัน
ออเด โมเดสซีเรีย
มีผ้าอนามัยมิสทีนนะจ๊ะโกเต็กมิสทีน ธิดาน้อย
นี่ดีกว่า ใส่แกงอ่ะ
ฮะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
หม้ออ่ะ
หม้อบัวอะไรนะ
ราชาชูรส อาอิโนโมโตะ นี่เดโกเต้เดโกเต้
มีขายยันหมวกอะ
ดีจังเนาะ
รู้สึก มันมีเรื่องราวมันมีอดีตมันมีความเป็นมาเป็นไปอ่ะนี่คือ ชีวิต ที่มันไม่ได้แบบรวดเร็วเหมือนสมัยเนี้ยมันเป็นชีวิตที่แบบ รู้สึกได้ย้อนวัยรู้สึก คิดถึงแม่กับพ่อ แก้วพวกเนี้ยเขาจะเอาไว้ชงโอวัลตินตอนเช้าๆที่ตลาดแบบเนี้ย ชงขาย
นี่ใส่นี่อะไร
ใช่ใช่ช่วงนี้แล้วก็แบบมีช้อน
ยกสิ
ว่าจะแตกไหม
ไม่แตก
ไปกันต่อจ้ะ
คือ
จักรยานชั้นนำของโลก ผู้โชคดีได้รับรางวัลเงินสดจากรายการ
อืม
<laughs> รูปร่างสง่าขับขี่เบาแรง ตะเกียบคู่ทนทานเหล็กพิเศษแข็งแรง
ลอตเตอรี่
อ๋อ ตรงนี้
แอนทาซิน เอง นี่เหรอ
เตียงเองไทยพาณิชย์
นี่ก็ได้
อันนี้น่าจะเป็นดาวนะ ร้านขายนาฬิกา
อืม
ขายลาน
นี่เครื่องทองเหลืองเนาะ
เครื่องทองเหลืองไว้ใส่ข้าวตักบาตรตอนเช้า สวยเนอะ
อืม
ไม่มีจานสังกะโลกด้วย จานสังกะโลกตรงนู้นในตู้ อันนี้เป็นเตารีดโบราณใส่ถ่านเข้าไปให้ความร้อน ในการรีดผ้า
อืม อืม
นะคะ ก็
เก่ามาก
ใช่
ตะเกียง
นี่น่าจะหลายโลอยู่นะเนี่ย
ลม
พัดลมโบราณจ้า อันนี้น่าจะเป็นทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์คือวิทยุนะคะ วิทยุโบราณ สวยเนาะ
อืม
แต่อันรุ่นนี้น่าจะพกพาไม่ได้หรอกน่าจะต้อง ก้อยกับพี่
เครื่องเสียงประจำบ้าน
ใช่
ร้านตัดผม
นี่คือร้านตัดผมนะคะ อ่ะแบบทรงผม มันจะมีรองทรงสูงแบบนี้ ทรงมหาไทยอย่างนี้ทรงนักเรียนแบบนี้นะคะ รองทรงต่ำจอนบางไม่ยกข้างหูทรงอเมริกัน ลอง
ลอง
<laughs> ลองทรงต่ำจอนหนาข้างหูยกข้างหู ซอยรองทรงนะคะแล้วก็เป็นซอยปัดกกหู
ชื่อร้าน
อะไรวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชื่อว่าร้านห่านไม่ใช่นี่เป็นพวกอุปกรณ์ขายพวกเสริมสวย
อ่า
อันนี้คือเขาทำให้ดูเป็นแบบทรงผมโบราณทรงมาตรฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เหล่านี้จะเป็นอุปกรณ์ ที่ใช้ ในร้าน มีอะไรบ้างอะ ครีมเหรอ แชมพูเหรอ สบู่เหลว
ใช้เกี่ยวกับร้านตัดผมนี่
ใช่ ซันออนไม่รู้จักเลยสักยี่ห้อนะจ๊ะ
นี่ครีมนวดผม Just Modern
โหจัสโมเดลนี่มีมานานแล้วเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย นี่มาดูแบตเตอเลี่ยน แล้วก็ กิ๊บ มีดโกนโบราณเป็นอย่างนี้ นี่แบตเตอเลี่ยนแบตเตอเลี่ยน หวีจ้ะหวี นี่คือหวี ให้รู้จักนี่ไหม
นี่ราคาเอาไม่มีราคาฟ้าอย่างเดียว
โอ้ อันนี้คือ ทำโป่ง อุ้ย
เป็นไงบ้างครับสรุปเลย
สรุปก็
ที่นี่เป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศดีร่มรื่นดี มีของโบราณเยอะ พวกอุปโภคบริโภคเยอะ เป็นแบบว่า ทำจำลองบรรยากาศย้อนยุคค่ะ แล้วก็มีร้านกาแฟ มีร้านอาหาร ข้างนอกจะมีร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มี ร้านชาบูตีน้อย สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะเราจะได้มีแรงในการทำคลิปดีๆให้ดูกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ